สวัสดีครับ มาพบกับ Kru Ruslan ในวิชาคณิตศาสตร์ป สาม ep ห้า นั่นเองครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้เราจะมาเรียนการหารนะครับ ตัวตั้งสองหลัก ตัวหารหนึ่งหลัก และผลหารสองหลักนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูตัวอย่างกันเลยอ่าตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ เจ็ดสิบห้า หารด้วยห้านะครับ ข้อที่หนึ่ง เจ็ดสิบห้า หารด้วยห้าทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องรู้ต้องรู้อะไร เราต้องรู้ว่าตัวตั้งคืออะไร ตัวตั้งข้อนี้คือ เจ็ดสิบห้า ตัวหารคือ ห้า นั่นเองครับ โอเค เรารู้ตัวตั้ง เรารู้ตัวหาร เราก็สามารถหารยาวได้เลยนะครับ เริ่มเลยครับ วิธีทำนะครับ เราเริ่มที่เขียนเครื่องหมายหารยาวก่อน อ่า อ่ะ ครูเขียนแล้วนะครับ เครื่องหมายหารยาวนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เขียนตัวตั้งข้างในเลย ตัวตั้งข้อที่หนึ่งเมื่อกี้คือเลขอะไรครับ เจ็ดสิบห้า ถูกต้องครับ เขียนเลย เจ็ด กับ ห้า จากนั้นครับ ตัวหารคือ ห้า แสดงว่าในการหารนะครับ ครั้งนี้นะครับ ข้อนี้นะครับ เราจะดูสูตรคูณแม่อะไรครับ ห้า เราจะดูสูตรคูณแม่ห้านั่นเองครับ อ่ะ เราเริ่มเลยครับ สูตรคูณแม่ห้านะครับ ใครที่จำไม่ได้นะครับ ดูสูตรคูณเลยนะครับ ใครที่จำได้ ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ อ่ะ เราเริ่มเลยนะครับ เริ่มที่ห้านะครับ ห้า คูณอะไรได้เจ็ด ห้าคูณหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งได้เจ็ด ได้ไหม ไม่ได้ น้อยกว่าเจ็ดก็คือห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ลบกัน เอามาลบกันก็เท่ากับ สอง เจ็ดลบห้าเท่ากับสอง ใช่ไหมครับ ต่อไปเรามีตัวข้างหลังที่เรายังไม่ได้คิดคือเลขห้า เราก็ทำการ ทำการอะไร ดึงลงมาเลย อ่า เราดึงลงมาครับ ปุ๊บ จากนั้นดึงเลขห้าลงมาครับ อ่า ดึงเลขห้าลงมาแล้ว มันก็จะเป็น ยี่สิบห้า เราก็ดูที่ห้าคูณอะไรได้ ยี่สิบห้า ครับ ห้าคูณห้า เก่งมากครับ ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า เราก็เอา ยี่สิบห้า ทำอะไรกับ ยี่สิบห้า ครับ ลบกัน คำตอบที่ได้คือ ศูนย์ แสดงว่าข้อนี้เราตอบได้หรือยังครับ ตอบได้แล้วว่าตอบคือ ตอบคำตอบอยู่ตรงไหน ฮะ คำตอบอยู่ข้างบนเลยครับ ใช่ นี่คือผลหารนะครับ คำตอบตอบเลยว่า สิบห้า โอเค เรียบร้อยข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกันต่อนะครับ ข้อที่สอง หกสิบเก้า หารด้วยสาม เราก็ต้องรู้ก่อน หกสิบเก้า เป็น ตัวตั้ง และสามเป็นตัวหาร รู้ตัวตั้งรู้ตัวหารเราก็สามารถแสดงวิธีการวิธีทำได้นะครับ เราก็เขียนเครื่องหมายหารยาวนะครับ โอ้โอ้โอ้จากนั้นนะครับ เราก็เขียนตัวตั้งคือหกสิบเก้า ตัวหารคือสามแสดงว่าการคูณครั้งนี้เราต้องดูสูตรคูณแม่สามนะครับอ่ะสามคูณอะไรได้หก สาม สอง หก หกลบหกเหลือศูนย์ใช่ไหมครับ ต่อไปดึงอะไรลงมา ดึงเก้าลงมาเลยครับ ก็หก สามคูณอะไรได้เก้าไม่ใช่หกนะครับสามคูณอะไรได้เก้า สามคูณสามได้เก้าใช่ไหมครับ ดึงเก้าลงมาสามคูณสามได้เก้าเราเอาก็เอามาลบกันเก้าลบเก้าคำตอบคือศูนย์แสดงว่าหารลงตัว ถ้าตัวเศษเป็นศูนย์ปุ๊บเราเรียกว่าหารลงตัว แล้วคำตอบข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบยี่สิบสามเราก็ตอบอบตอบตอบยี่สิบสามเลยครับ เป็นไงครับ เข้าใจไหม โอเค ถ้าเข้าใจเราไปกันต่อเลย มาดูข้อที่สามและข้อที่สี่นะครับ สุดท้ายนะครับสี่ข้อนะครับอ่ะเรามาดูข้อที่สามตัวตั้งคือเก้าสิบสองตัวหารคือเจ็ดใช่ไหมครับ เราก็เขียนเครื่องหมายหารยาวจากนั้นนะครับ เราก็เขียนตัวตั้งคือเก้าสิบสองตัวหารคือเจ็ดเราก็มาดูว่าเจ็ดคูณอะไรได้เก้าไม่มี แต่น้อยกว่าเก้าคือเจ็ด เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดครับ เอามาลบกันเก้าลบเจ็ดคำตอบคือสองจากนั้นเรามีอะไรครับที่เราต้องดึงลงมาใช่เรามีสองครับครูเราต้องดึงลงมาครับสองดึงลงมาครับก็จะเป็นยี่สิบสองเราก็ไปดูที่เจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบสองมีไหมไม่มีแต่น้อยกว่ายี่สิบสองคือยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดอ่ะเราก็ทำการลบกันครับยี่สิบสองลบยี่สิบเอ็ดคำตอบคือหนึ่งแสดงว่าเรามีอะไรครับเรามีตัวเศษเหลือนะครับอ่าเรามีตัวเศษเหลือเวลาเราตอบนะครับเราก็จะได้ผลตอบนะครับผลหารก็คือสิบสามแต่มีเศษอยู่หนึ่งเราก็เขียนว่าสิบสามเศษหนึ่งนั่นเองครับโอเคต่อไปข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับข้อที่สี่พิจารณาก่อนว่าตัวตั้งคืออะไรฮะตัวตั้งคือแปดสิบเจ็ดตัวหารคือแปดนะครับรู้ตัวตั้งรู้ตัวหารเราก็สามารถสามารถอะไรสามารถหาคำตอบได้เลยครับอ่าเขียนเครื่องหมายหารยาวจากนั้นครับข้างในคือตัวตั้งคือแปดสิบเจ็ดตัวหารคือแปดนะครับเราก็มาดูว่าแปดคูณอะไรได้แปด แปด หนึ่ง แปดลบกันเหลือ ลบกันเหลือ ศูนย์ ใช่ครับ ดึงอะไรลงมา ดึงเจ็ดลงมา ใช่ครับ ดึงเจ็ดลงมา เราก็เขียนเจ็ดเลยนะครับ ต่อไปเราก็ดูว่าแปดคูณอะไรได้เจ็ด ไม่มี ใช่ไหมครับ ไม่มี มันก็ต้องเป็นแปดคูณศูนย์ แปดคูณศูนย์ ครูเคยบอกแล้วนะครับ การคูณใน อี พี ไหนไม่รู้ครูบอกแล้วว่าแปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ อะไรก็ตามที่คูณศูนย์ มันก็ได้ตัวเลขคือศูนย์ อ่ะ ต่อไปเราทำอะไร เอาเจ็ดไปลบศูนย์ ได้คำตอบคือ เจ็ด เราก็จะมีตัวเศษเหลือใช่ไหมครับ เศษเหลือคือ เจ็ด นี่เราเรียกว่าเศษเหลือนะครับ อ่ะ เราก็จะได้คำตอบข้อนี้คือ ผลหารคือ สิบ เศษ เจ็ด ตอบได้เลยว่า สิบ เศษ เจ็ด นั่นเองครับ โอเคไหมครับ อ่ะ ถ้าโอเคแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ปสามเล่มสองนะครับ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดสามจุดหนึ่ง หน้า สิบเอ็ด เฉพาะหน้า สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็แบบฝึกหัด แปดจุดสามจุดสอง หน้า สิบสี่ นะครับ เฉพาะหน้า สิบสี่ อย่าไปทำเพิ่มจากนี้นะครับ แต่ถ้านักเรียนขยันจะทำเพิ่มมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็สอนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ